สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นสิพามาเบิ่งเบอร์ยางนะครับ เบอร์ยางนะครับ ปียางนะครับว่า มันตัวเลขนะครับ มันบอกว่ายางตัวนี้มันหน้ายางเท่าไหร่นะครับ ขอบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับสองหกห้านะครับ ก็คือความกว้างนะครับ ความกว้างของหน้ายางนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หกห้านะครับ ก็คือแก้มยางนะครับ แก้มยางตัวนี้นะครับ ส่วน อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นี่คือ ขอบล้อนะครับ ขอบล้อกระทะเรานะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนปียางนะครับ ปียางเราก็ ดูตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าเขาจะทำเป็นวงกลมไว้นะครับ นี่คือปียางนะครับ ปียางก็คือ สองพันสิบหก นะครับ ค่อนข้างเก่าเลยนะครับ ยางเส้นนี้นะครับก็ นะครับ ก็สมควรเปลี่ยนนะครับ ถ้า ถ้ายางเก่ามากนะครับ ดอกยางมันก็จะแข็งนะครับ ดอกยางตรงนี้มันก็จะแข็งนะครับ ไม่จับถนนนะครับ ก็สมควรเปลี่ยนนะครับ ถ้าใคร ปีเก่าๆหน่อยนะครับ ปียางเก่าๆก็สมควรเปลี่ยนนะครับ ก็ มามาแนะนำนะครับ มาบอกให้รู้นะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ ว่าทำไมต้องเปลี่ยนยางรถนะครับ นะครับ ถ้ายางเก่ามันสภาพ เนื้อยางนะครับ มันก็จะแข็งนะครับ เวลาฝนตกถนนลื่นก็เป็นเพราะยางค่อนข้างเก่านะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ ไม่จับถนนนะครับยางที่เก่ามากก็สมควรเปลี่ยนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนยี่ห้อนะครับก็ตามราคานะครับ ยี่ห้อดีดังนะครับ ก็ราคาจะสูงนะครับ ราคา ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนยี่ห้อที่ไม่ค่อยคนรู้จักนะครับ ก็ราคาจะถูกน้อยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ บ่าวอีสานก็เอาสาระดีๆมาแนะนำนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าบ่าวอีสานจะเอาอะไรมาให้รับชมก็ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานกระถินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ